สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะไปตามแนวทางนะคะแนวทางของปู่วาปี แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านนะคะข้ามโค้งไปลาวเย็นนี้เนาะ แนวทางเพื่อนบ้าน มีแนวทางเพื่อนบ้านแล้วก็ ลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทย แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่แอดบ่แน่ใจว่าแอดลงไปให้หรือยังเนาะค่ะแต่ว่าวันสุดท้ายเนาะวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยแอดจะสรุปคลิปรัฐบาลไทยให้กับทุกท่านทุกๆคนได้รับชมรับฟังกัน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะคะแล้วก็แนวทางความฝันของแฟนจานเซียนขาด้วยเนาะค่ะ ฝันค่อนข้างแม่นยำเนาะค่ะงวดที่แล้วผู้ใดเอาได้จับเป็นก็เข่าฮอดสามตัวนี่ค่ะแปด แปดเอียงอ่ะ แปดหกห้าเนาะค่ะงวดที่แล้ว ก็ ไปเบิ้งคลิปเนาะค่ะไปเบิ้งคลิปรับชมรับฟัง วันนี้เนาะค่ะแฟนจานเซียนขาเดินทางไปทำบุญที่วัด อ่าเลี้ยงพระเพลแล้วก็ ซื้ออาหารปลาเนาะ ไปให้ป่าหัวโต อยู่วัด อ่าอหย่างวัดนิมิตอหย่างนี่แหละวัดประสิทธิ์เออวัดประสิทธิ์เพิ่นว่า วัดที่กันดารเนาะอ่ะ มาฟังแนวทางลาวพัฒนาของปู่วาปีเนาะค่ะตามต่อ แนวทางปู่วาปี ตามเล่าก่อนนะคะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
อาเจริญพรโยมโจยฮะโอ้โยมโจพารวย
ค่ะ จ้ะ ปู่วาปี ปู่วาปี้นะจ๊ะ
โอ ยเลขหลุดไปแก่น้องงวดบางหันงวดนี้แก่มือใหม่เนาะ
จ้ะ มีเข้ามีหลุดค่ะปู่
ตอนนี้แก่มือใหม่เป็นของธรรมดา
จ้ะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแนวทางตัวเลข อันนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดสิงหาคม หกแปด
งานนี้เจ็ด
มื่อนี้วันพุธนะคะรอบแรกนะคะปู่เนาะ ลาวเพื่อนบ้าน
งานรอบ อ่า สองทุ่มครึ่งนี่แหละหูผลเลย
จ้ะคำมื้อนี้ขอให้คำได้เนาะค่ะปู่เนาะ
มันนี่ต้องขามไม่ได้มันนี่โอ้ยคิดหลายเลขบ่เขาโอ้ยนอนโตโยมว่าเป็นจังไดเนาะป้าญาติโยมเสียเงินเสียหยังก็เนาะนั่นบอกว่า
<laughs>
ให้ใจอยู่ดอกว่า
ก็เป็นธรรมดาค่ะแนวทาง
แต่ว่าเลข <coughs> เลขมันนี่เน้นในหาคู่ตอนนี้
เอาเลขบ่ดังมันจังเข้าเด้อค่ะปู่คันเลขดังเพิ่นไปทางอื่นโลดดิเลขดังๆติดกระแสบ่ได้ดิ
อืม อ้าวได้ได้แล้วเนาะจับเงินเขียนเลขเด่นลงไปเลย
จ้ะวิ่งรูดตัวใดคะปู่
วิ่งรูดแปดกับสาม
วิ่งรูดนะคะ แปดกับสามจ้า
แปดเลขวิ่งกับมีหนึ่งมีสองมีสี่
วินมีหนึ่งมีสองมีสี่จ้ะมีอย่างอีกปู่เบิดละบ่
มีห้ามีหกมีเก้า
มีห้ามีหกมีเก้าเนาะจ้ะ
แมน
เลขวินมีหกตัวเนาะเอาไปวินเอา
แมนบัตร บัตรที่นี่จับปูเด้อบัตรที่นี่
เดี๋ยวค่ะปู่ขีดเส้นก่อนวิ่งรูดแปดกับสามนี่เน้นตัวใดจ้ะปู่
เน้นไปที่แปดเด้อโยมโจ
จ้ะเน้นที่แปด
เน้นเน้นไปที่แปด
เน้นที่แปดชุดวินเนาะค่ะ
บัตรที่นี่จับคู่กับนี่ ที่สองที่หกที่แปด
จับคู่มีสี่สองสี่หกสี่แปดเดี๋ยวนะคะปู่ อ่าจับคู่นี่มีแต่เลขสองตัวบ่ค่ะสามตัวบ่มีบ่ค่ะปู่
มีอยู่มีอยู่สองหางอยู่
ขอสามตัวก่อนแน่จ้ะปู่
สามสามตัวนี่สองเก้าสี่
สองเก้าสี่ค่ะ
สองแปดสาม
สองแปดสามค่ะ
แต่มีสองหางเลยสามตัว
บัดนี้สองตัวจ้ะปู่
สองตัวกับที่สองที่หกที่แปด
สี่สองเนาะค่ะสี่หก สี่แปดจ้ะ
แปดสองแปดสามแปดเก้า
อ่า แปดสอง แปดสาม แปดเก้าค่ะ
อันนี้เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสองเก้าสี่เก้าห้าค่ะ
แมนเอาไปเก้าคู่
มีเก้าคู่เนาะค่ะเมื่อนี้งวดนี้เนาะ
เออโอ้ตัวห้องกับบน
ฝนตกแล้วบ่ค่ะ
เก้าคู่เน้นไปที่ที่สองที่แปด
เน้นสี่สอง สี่แปดค่ะ
อ่าแปดสองแปดสามเก้าสี่
แปดสองแปดสาม เก้าสี่จ้ะ
แม่นนี่ตอนนี้ละ
สามสองตัวสองเก้าสี่กับสองแปดสามเน้นตัวใดค่ะปู่
ฮะโอ้แทบจะว่าได้ยินเลยต้องใจสมมุติทองที่นี่
บ่เอาแป๊บนึงนะคะอ่าสองเลขสามตัวเน้นตัวไหนค่ะสองเก้าสี่สองแปดสาม
อ๋อเน้นไปที่สองแปดสาม
เน้นที่สองแปดสามจ้ะ เอาแล้วขอทุ
แปดสองแปดสาม
จ้ะขอเน้นขออ่านั่นทวนตัวเลขแป๊บนึงนะคะฝนกำลังตก
เอาเลยเอาเลยบัดนี้ใจสมมติเขาไปยินอยู่
ค่ะ ปู่วาปีเนาะค่ะลาวพัฒนายี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกแปดลาววันพุธเนาะค่ะรอบเย็นวิ่งลูดแปดกับสามเน้นแปดเนาะค่ะเลขวินมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีเก้าเนาะค่ะชุดชุดวินสามตัวมีสองเก้าสี่สองแปดสามเน้นที่สองแปดสามสองตัวมีสี่สองสี่หกสี่แปดแปดสองแปดสามแปดเก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเน้นเน้นคือสี่สองสี่แปดแปดสองแปดสามแล้วก็เก้าสี่ถูกบ่ค่ะปู่
ถูกต้อง
จ้ะ
เอาฝนตกแห้งอ่านอ่านขอลงก่อนเด้ออ่านโจ
จ้าจ้า
อ่านโจ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
อาก็ขอเจริญพรหลายๆก็ที่เขามาเบิ่งช่องโจกดไลค์กดแชร์โจพารวยในเด้อก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก็ขอเจริญพร
จ้า สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ ค่ะ
เจริญพรโยม
จ้ะ กลับไปแล้วนะคะเพราะว่าฝนตกหนักเนาะค่ะฝนตกหนัก ปู่ก็ได้รีบว่างว่างสายเนาะค่ะให้แนวทางแล้วเนาะ สารคามฝนตกหนักวาปีอำเภอวาปีเนาะค่ะ เอาก็ตามนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่แนวทางของปู่ว่าปู่วาปีเนาะค่ะ เพื่อนบ้านลาวพัฒนาชื่นชอบกะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะเฮงๆปังๆขามโค้งไปลาวเนาะค่ะก็ขอให้ขามได้สำเร็จ มีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะสลากกินแบ่งไทยเนาะลอตเตอรี่ไทยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงผู้ที่ชื่นชอบ เสี่ยงดวง ก็ตามนี้เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใดสนใจนะคะอยากเข้าไลน์กลุ่มกับทางช่องโจพารวยนะคะ กลุ่มมีแนวทางลาวพัฒนาลาวเพื่อนบ้านเนาะค่ะ มีมีทุกทุกแนวทางเนาะสนใจเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะ นี่ค่ะ คิว อาร์ Code เนาะค่ะ สแกนเข้ามาได้เลยนะคะเป็นเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะ สแกน คิว อาร์ Code เนาะค่ะเพิ่มเพื่อนได้เลยเนาะค่ะของโจพารวยเนาะค่ะ สนใจเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มฟรีเนาะค่ะเป็นกลุ่มฟรีแนวทางเพื่อนบ้านแนวทางงานน้อยเนาะค่ะ ขอย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแดงเนาะค่ะ พูดผิดพูดไม่ถูกใจก็ขออภัยและขอโทษด้วยเด้อค่ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่เนาะค่ะเนาะ แนวทางเพื่อนบ้านแนวทาง ต่างๆแล้วค่ะที่มี รวยรายวันนะคะแนวทางรัฐบาลไทยก็จะลงให้ในกลุ่มด้วยเนาะ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเนาะค่ะกลุ่มฟรีได้เลยเนาะจ้ะ แนวทางฮานอยเข้าทุกวันรวยรายวันเข้าทุกมื้อเนาะค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ